ก็สวัสดีครับ มาพบกับผม ICE SO Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Identity V กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เล่นคุณหมอให้หมดเลย
เอางานเลยเลย
ปาร์ตี้คุณหมอเลย โดนตีแล้วก็ปั๊มยาโดนตีแล้วก็ปั๊มยา
ไม่มีใครช่วยจริงอะ
หมอนี่แหละช่วย
เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ก็ได้ โรงงานผลิตอาวุธ เฮ้ย ตัวจรวดอะโจ๊กเกอร์ ถ้าเราตอบได้ยินไหมนะ
ได้ยินดี
โอเค โดนแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โดนอีกแล้ว
เนาะ
เอาล้มเหรอ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยเอง อยู่ตรงไหนวะนะ นี่ใกล้ๆนี่ เขาเห็นนะ
ต้องรับให้ทีหนึ่งนะ
ไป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 หนีเลยหนีเลย สวย
รับให้หมอทีหนึ่ง
โอเค หมอนี้ไปหนอหมอนี้ไป
อ๋อเหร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 อ เหรอเหรอเหรอเดี๋ยวกูพาพวกเข้าดิสไปกูไปนั่งเล่นไพ่กันแป๊บนึงยังไม่ถึงบ้าน
จบแล้วคลิปกูจบแล้ว
ไม่ก็ตัดช่วงนี้ออกไง
จบ
ฮะ
เอาเราจะกัน
เออเจอกัน
รับให้เต็มที่แล้ว ช่วยเต็มที่แล้ว ผมช่วยเต็มที่แล้ว ผมไม่ไหวแล้ว
เขามาหาผม เขาอยู่กับผม เออ
Help me Help me นายคนนั้นน่ะ นายคนที่ปั่นเครื่องอยู่อะ Help me มาแล้ว อุ้มผมแน่เลย เขาอุ้มจริงด้วย สวย
ชุบชุบก่อนชุบก่อน
มางี้มางี้มางี้
ไล่นู่นอยู่ไล่นู่นอยู่
หมอน่ะ ทหารน่าจะชุบ2 ครั้งมั้ง นี่อีกครั้งหนึ่งได้ปะไม่ได้ละ เหลืออีก3 เครื่อง เดี๋ยวผมรอให้ เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่นี่ รถปั่นเลยนะ ปั่นยาวๆ
ความกล้าท่าน1% 1%เลยเหรอ
สวยนี่จะเสร็จแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว เงียบเลย
น่าจะไล่ น่าจะไล่อันนี้อยู่
ช่างแต่งหน้า ไปโดนแล้วช่างแต่ง ไปช่วยก่อน
ลงไปคุยกันลากมะม่วงนะครับ
ไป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  ไปสิไปสิ ไปเข้าไปเล เข้าไปหมอ ไปสิ โอ้โหผมโดนแล้ว ช่างทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ ช่างให้ AFK เหรอ
เอา AFK
โอ้ ซ่อมหมดแล้วกัน โอเค ช่วยเย็บผมที
เย็บอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เย็บผมที เข้ามาแล้ว ผมมี skill ผมไม่ได้ใช้เลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ฮัลโหล <laughs> ตามไม่ทัน สำเร็จ
นะ
ได้ไหมได้ไหมเข้าได้ไหม เข้าไปเลยเข้าไปเลย อีกคนกำลังเปิดประตูอยู่ ยังไม่มา ไป สำเร็จ ถ้าชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม